ไหมอ่ะ Slim Drink เลมอนเบอร์รี่กล่องละห้าร้อยบาทไม่ขายขายเพียงแค่สองร้อยนะคะกล่องหนึ่งมีสิบซองซองหนึ่งสิบห้ากรัมนะคะอันนี้ดื่มระหว่างกลางวันใส่น้ำแข็งกินก็อร่อยนะคะกินแล้วเนี่ยถ้าเรากินก่อนอาหารเนี่ยมันก็จะไปดักจับไขมันถ้าเรากินหลังอาหารมันก็จะไปเผาผลาญอาหารทำให้พุงยุบนะคะผิวพรรณสวยค่ะจะมีชาแล้วก็มีมะนาวแล้วก็ตระกูลเบอร์รี่สตรอเบอร์รี่บลูเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่ราสเบอร์รี่กล่องละห้าร้อยแม่อาจไม่ขายขายเพียงแค่สองร้อยนะคะกล่องหนึ่งมีสิบซองซองหนึ่งมีสิบห้ากรัมค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะมีอย.มีฮาลาลนะคะนี่ค่ะสแกน คิว อาร์ code สแกน คิว อาร์ code เลยค่ะส่วนอันนี้นะคะเฟปปูชิโน่ Slim Drink เฟปปูชิโน่นะคะอันนี้จะเป็นกาแฟกลิ่นส้มยูสุนะคะกล่องหนึ่งห้าร้อยบาทไม่ขายขายเพียงสองร้อยตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะกล่องหนึ่งมีสิบซองซองหนึ่งมีสิบห้ากรัมค่ะมีอย.มีฮาลาลนะคะอันนี้นะคะถ้าเรารับประทานก่อนอาหารมันก็จะไปดักจับไขมันถ้าเรารับประทานหลังอาหารมันก็จะไปเผาผลาญนะคะอันนี้ดื่มตอนเช้านะคะคุณผู้ชมเจ้าขากาแฟนี้ดื่มตอนเช้าค่ะ นะคะส่วนอันนี้ Slim Drink Fiber นะคะดื่มก่อนนอนนะคะกล่องหนึ่งมีสิบซองซองหนึ่งมีสิบห้ากรัมกล่องหนึ่งห้าร้อยบาทไม่ขายขายเพียงสองร้อย ห้ากล่อง หนึ่งพัน ส่งฟรีสิบสองกล่อง สองพัน นะคะส่งฟรีค่ะตกกล่องละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทตัวนี้ขายดีมากๆตอนนี้ขายเป็นล้านกล่องแล้วนะคะเพราะว่าคนกินซื้อไปกินและสั่งซ้ำทุกคนเลยเพราะว่าเป็นตระกูลเบอร์รี่กินง่ายค่ะมีสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ในหนึ่งซองสิบห้ากรัมเนี่ยจะมีตระกูลเบอร์รี่นี่หนึ่งกิโลกินเข้าไปนะคะมันจะช่วยในการขับถ่ายพุงยุบค่ะตอนกลางคืนก่อนนอนเรากินหนึ่งซองนะคะชงกับน้ำเย็นหรือน้ำธรรมดาแล้วก็กินเลยนะคะแล้วแปดชั่วโมงจะถ่ายออกมาหมดเลยค่ะชักโครกเนี่ยไม่ต้องไปนั่งนานเลยเข้าชักโครกนะคะจะขี้ออกมานี่เหม็นแล้วก็ดำไปหมดเต็มชักโครกเลยแต่พออีกหนึ่งชั่วโมงขี้อีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นสีทองพอครั้งที่สามขี้อีกครั้งหนึ่งอีกหนึ่งชั่วโมงเป็นสีเหลืองทองคำไม่มีกลิ่นเหม็นเลยไปดีท็อกล้างลำไส้ขี้ที่เราค้างอยู่ในลำไส้ใหญ่มันจะออกหมดเลยนะคะห้าร้อยไม่ขายขายเพียงแค่สองร้อยมีอย.มีฮาลาลค่ะคุณผู้ชมสนใจโทรมาเลยศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือ ไลน์ ไอ ดี นะคะ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์ มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ค่ะส่วนอันนี้นะคะ Slim Drink ช็อกโกแลตมดค่ะตัวนี้เป็นโกโก้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขาห้าร้อยไม่ขายนี่มีราคาติดอยู่ตรงนี้นะคะกล่องหนึ่งมีสิบซองซองหนึ่งสิบสองกรัมนะคะอร่อยมากๆอร่อยที่สุดในโลกอร่อยกว่าแบรนด์ดังๆเลยนะคะ สิบกล่อง สองพัน ส่งฟรีสี่กล่อง หนึ่งพัน ส่งฟรีหนึ่งกล่องสามร้อยส่งฟรีค่ะจะบอกคุณผู้ชมว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะคุณผู้ชมเจ้าขานี้ค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวคุณแม่อ่านให้ฟังนะคะ มีส่วนผสมของผงโกโก้ผงข้าวโอ๊ตโปรตีนจากถั่วลันเทาโพลีเดกโตสนมผงขาดมันเนยอินูลินแล้วก็ฟรุตโตโอลิโกแซคคารายนะคะ ผงข้าวกล้องคั่วผงข้าวกล้องหอมแดงงอกแล้วก็ L-carnitine L-cartate L-phenylalanine นะคะแล้วก็ สารสกัดจากถั่วขาวสารสกัดจากกระบองเพชรผงคาโมไมล์วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี หก มีแต่ของมีประโยชน์และอร่อยมากๆคุณผู้ชมอันนี้รับประทานก่อนนอนชงร้อนๆกินก่อนนอนหลับสบายนะคะมีประโยชน์สารสกัดที่อยู่ในนี้เป็นหัวหัวไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะดื่มก่อนนอนทำให้หลับสบายนะคะแล้วก็คุณแม่เนี่ยกินอันนี้เนี่ยอร่อยใส่น้ำแข็งกินก็อร่อยดื่มร้อนๆก็อร่อยนะคะคุณแม่ดื่มตั้งแต่วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์จนมาถึงวันนี้นะคะวันนี้วันที่ ที่สี่ สี่มีนาคมนะคะน้ำหนักคุณแม่ลดไปห้ากิโลเนี่ยเดินไหวเลยเนี่ยเดินคล่องตัวเลยเดินสบายตัวเลยนะคะสนใจโทรมาเลยค่ะนะคะนี่ค่ะโทรมาเลยค่ะศูนย์แปดหนึ่ง สนใจโทรมาเลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองและ ไลน์ ไอ ดี นะคะ แอท ลีน่า ดอท แก๊งไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี สวัสดีค่ะ